มันอันอยู่ใกล้ทางโพด ป้าด หนูสะออนเห็ดเผิ้งมันเน่า เห็ดเผิ้งมันเน่า บ่มีคนมาเก็บ เจ้าเห็นบ่ หนูเก็บแล้วเด้นี่ เจ้าตัดป่ายังวะ ย่างตรงไปข้างในน่ะ มันสิมีอีกหมู่หนึ่ง ฮะ มีอยู่ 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 รถสามคัน บ่มีหม่องจอด แต่ว่ามันก็มีเห็ดอันทัดคันตะแลน มันขาสีเหลืองงาม ป่านั่น หนูมักดอกน้อยๆ พ้อเห็ดมันปูพี่น้อง ฮะ หนูพ้อเห็ดมันปู อ๋อ ฮอยคนย่าง หนูพ้อเห็ดมันปูยังวะ ป่าเห็ดมันปูนี่เอง นี่นะ ปีหน้าจำไว้เด้อ หม่องใดนี่ เห็ดมันปูพี่น้อง หนูได้เห็ดมันปูไหม เขาเจ้ามาเก็บเบิด เขาเจ้ามาเก็บเบิด ดงเห็ดมันปูตัวนี่นะพี่น้อง จะปัดยากบ่ ปัดยากเขาก็บ่อยากได้เด้ ถ่ายรูปเรา เห็นไหม ป๊าด กว่าจะได้ดอกที่โดนใจ เอาไม่เยอะ เอาไม่เยอะ เป็นจั่งซั้นก็มีอะติ ไม่ได้ เนี่ย ดอกงามๆ เลยนี่ งามอยู่เด้ออันนี้ เก็บจ้าทุกคน งามคัก เอากรรไกรข่อยอยู่ไส มันดอกใหญ่คักพี่น้องนี่ ป๊าด หนีบเลยพี่น้องเอ้ย หนีบ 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 พี่นะ ป๊าด งามคักพี่น้อง พี่น้อง พี่นะ กอนี่อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ กอนี่อย่างงามเลย แตกบ่ พี่นะ ป๊าด พี่น้อง เป็นกอ เป็นกออยู่จ้ะ กระจายจ้ะ กอเดียวเคิ่งกะต่าแล้วเนาะ พี่น้องงามหลาย นี่มักดอกแบบนี้พี่น้อง พี่นะ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ มาเก็บ นี่มาเก็บ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี้น คือยังเห็ดกระด้างเนี่ยมา เหี่ยวแล้ว
ลืมกรรไกรซะ
ลืมบ่ได้ อันนี้กรรไกรลูกซื้อมาให้แต่สวิตเซอร์แลนด์ ฟ้าครึ้มพี่น้อง เห็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย ดอกใหญ่มากพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่คัก มึงทุกคน ดอกยังสวยเลยจ้า นี่ดอกสีนี่แม่ โอ้ย พี่น้องเลย เก็บเก็บเก็บจ้ะ ย่างเบิดมื้อเบิดเว็น หวังแต่สิพ้อเห็ดดอกงามพี่น้อง พี่น้อง ดอกอ่อนๆ หม่องนี่ ขายาวพี่น้อง ขายาวๆ เอาหัวหลุดซ้ำ นี่ดอกเฒ่าแล้วพี่น้อง แต่ว่ากะ นี่ดอกยังหนุ่มๆ อยู่ <laughs> ป๊าด ขายาวๆ <laughs> บ่แม่นว่าบ่เห็น บ่เอา มันเฒ่า มันขายบ่ได้ นี่ อันนี้ก็สิเอาไปซุปได้อยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆ พี้นะ ป๊าด มันดอกใหญ่อีหลีเด้อนะ ส่ำเห็ดมันปูอันเหลืองเนาะ พุ้นน่ะ พุ้น อย่าว่าแฝดแต่เห็ดเผิ้งเด้อ เห็ดอันนี้ก็มีแฝดคือกันเด้อ แฝดสี่พุ้นเด้นี่ <laughs> ผลงานวันนี้จ้ะทุกคน นี่ได้มาประมาณโลหนึ่งนี่แหละจ้ะนี่ เห็ดมันปู เห็ดมันปู อันนี้เห็ดทัดจ้ะ เห็ดทัดได้หน่อยหนึ่ง มีแต่ดอกเฒ่าเลยบ่ค่อยเก็บจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นยังสิไปใหม่ อยากได้ดอกอ่อนๆ ส่ำนี่ นี่มันดอกเฒ่า อันนี้